กี้สวัสดีโยมจะกราบสวัสดีนะครับผมวันนี้มาพบกันที่หน้าเทคนิคจันทร์นะครับร้านข้าวในตำนานอีกร้านหนึ่งของเทคนิคจันทร์เลยนะครับร้านนี้บอกเลยว่าอร่อยทุกเมนูนะฮะแต่เมนูที่แนะนำคือข้าวผัดหมูทอด และที่สำคัญปัจจุบันมี signature ร้านใหม่คอกาแฟต้องชื่นชอบเลยครับร้านนี้กาแฟถูกที่สุดในจันทบุรีคือร้านฮอลิเดย์ของเรานั่นเองกาแฟสดเพียง สามสิบบาทไปดู
กาแฟมาแล้วค่ะ
บอกเลยว่าอร่อยครับผมให้ทายว่าแก้วขนาดนี้เท่าไหร่ นึกไม่ออกสิตอบเลยครับแก้วนี้เพียงสามสิบบาทนะครับสามสิบบาทเท่านั้นได้กาแฟสดจริงๆเลยนะครับ รสชาติสั่งได้นะครับเอาหวานไม่หวานเอาขมไม่ขมเอาเข้มไม่เข้ม สามสิบบาทคุณก็ได้กินกาแฟสดกับร้านนี้เลยนะครับ Holiday นะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับก็ยังมีอาหารตามสั่งอีกมากมายนะครับจริงๆมีหลายอย่างแต่อันนี้คือ signature ของเขาเลยคือข้าวผัดหมูทอดนะครับอันนี้ผมกินตั้งแต่ผมเรียนเลยแล้วก็จะมีข้าวกะเพราหมูนุ่มนะฮะอันนี้เป็นหมูนุ่มหมูชิ้นๆเลยมาผมจะกินให้ดูว่ารสชาติเป็นยังไงเหมือนเดิมหรือเปล่านี่ข้าวผัดเขาจะเป็นเหมือนข้าวผัดจีนนะข้าวผัดขาวนั่นเองนะครับนี่ อืม บอกเลยว่าเหมือนเดิมทุกอย่าง หอมนะฮะหอมซอสอยู่ในทัด อือหือ หมู คือดีฮะชิ้นใหญ่ๆเลย ทอดใหม่ๆหอมๆอืม ไม่อยากดูนะฮะ ไม่ ไม่บอกยี่ห้ออะไรแต่บอกเลยกินแล้วโคตรอร่อย นี่ฮะ ตอนที่ผมกินผมก็กินราดกับซอสพริกนะครับ หมูทอดซอสพริกที่เป็นอะไรที่แบบหืม เด็ดแล้วผสมมาข้าวผัดเจ้านี้แล้ว อือหือ เพลิดเพลิน จะหยุดไม่อยู่แล้วเนี่ย อื้อหือ มา เมนูจัดมาบ้าง นี่เลย กระเพราหมูนุ่มหมูชิ้นใหญ่ๆหมูชิ้นเด้งๆเด้งขนาดไหนอ่ะเดี๋ยวชิ้นใหญ่ๆหน่อยอืมเด้งดึงๆเลยเห็นไหม อืมเห็นไหม เริ่มกันเลยดีกว่า อือหือ หอม กลิ่นกะเพราขึ้นจมูกเลยไม่มีถั่วฝักยาว บอกเลยเด็ดเด็ด ใครชอบเค็ม บอกเลยน้ำปลาพริกเจ้านี้หอมมากแล้วสดใหม่ทุกวันนะครับเปลี่ยนบ่อยดู น้ำปลายังใสๆนะครับไม่มีแบบขุ่นๆหรือว่าแบบมีตกตะกอนอะไรใดๆนะฮะแล้วที่สำคัญราคาถูกมากถ้าเป็นข้าวผัดหมูทอดห้าสิบบาทจุกๆอะครับ หืม หอม ข้าวนุ่มด้วยนะไม่ใช่แบบข้าวตาห้างถูกๆกะเพราหมูกรอบกะเพราหมูกรอบคะน้าหมูกรอบมีนะครับทำสดอร่อยทุกวันนะครับที่หน้าเทคนิคจันทร์นะครับ ตรงมาจากทางเทคนิคครับ เจอซอยทางเข้าฮอลิเดย์มองดูดีๆครับทางด้านขวามือก็จะเจอร้านนี้เลยนะครับกาแฟ ถูกมาก สดมากหอมมากอร่อยสั่งรสชาติได้ นอกจากนั้นยังมีชาเขียวด้วยเนาะ นี่ ชาเขียวก็อร่อย หอมสดชื่นรสชาติมัทฉะมาเต็ม อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กด subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเราจะเดินทางไปครบ หนึ่งหมื่น subscribe พร้อมๆกันนะครับผมบอกก่อนนะ หนึ่งแสน subscribe ผมมีของรางวัลดีๆรีบกดกันนะครับเราจะมีของมาแจกแน่นอนไป